รวยไวเมื่อใช้ WorldPlant เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย WorldPlant ของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับยังมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งสามเกลอเวิลด์แพลนท์นั้นก็รู้กันแล้วครับว่าประกอบด้วย WorldPlant WorldPlant ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร มาเหมือนเดิมครับกับหญิงเกษตร brand ambassador ทูตทางการเกษตรของบริษัทเวิลด์คลาสอินโนเวชั่นวันนี้น้องหญิงครับ
ค่ะ
เรามาที่สวนแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
สวนแห่งนี้นะครับอยู่ที่บ้านร่องทรายนะครับตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
น้องหญิงได้ไปเดินดูมาแล้ว
ได้ไปสำรวจแล้ว
น้อง สำรวจแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
วันนี้นะคะ หญิงพาทุกท่านมาที่สวนทุเรียนจังหวัดเชียงรายนะคะสวนแห่งนี้ค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเคยใช้เคมีมาอย่างหนักหน่วงมาโดยตลอด และที่สำคัญนะคะ มีการใช้อินทรีย์ด้วย แต่ใช้ผิดวิธีและผิดกระบวนการทำให้ต้นที่ได้นะคะ แทบจะแบบใบร่วง เรียกว่าโกรนเลยก็ว่าได้ทำให้เกษตรกรนะคะ เกิดการถอดใจไม่อยากจะไปต่อ
โอ้
แต่วันนี้หญิงมาพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่หูมหัศจรรย์หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตร ในเรียกที่ว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์นั่นเอง จะสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรได้มากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันหลังจากนี้
โอ้โหครับนี่คือผู้ที่จะมาสร้างความมั่นใจครับโดยการเธอมาติดตามด้วยตัวของเธอเองเพราะเธอรู้ว่าที่แห่งนี้ครับมีทั้งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับและเจ้าของสวนอยู่ในที่นี้แล้วโอกาสนี้ผมขอสวัสดีสองท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นขอ
ะ แนะนำ
เจ้าของสวนแนะนำตัวซะก่อนครับ
ครับผมชื่อวิทยาชัยสอนครับผม
ค่ะ
ครับ
ชื่อเล่นตู่
พี่ตู่นะคะซึ่งเป็นเจ้าของสวนแล้ว
ครับผม
ครับ
ทางด้านนี้ล่ะคะ
ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะดลพรและสันกลางนะคะ
พี่อ้อยนี่คือเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์
ครับ
นะคะ หญิงอยากจะสอบถามพี่อ้อยค่ะ ว่าวันนี้ทำไมพี่อ้อยถึงพาหญิงมาที่นี่คะ
อ๋อตอนนั้นพี่อ้อย เจอพ่อของเจ้าของคือท่านรองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถามพ่อว่า ป้อไปทำไมที่สวนนึกว่าป้อมาเลี้ยงไก่ป้อว่าไม่ใช่พอดีลูกบ่าวป้อปลูกทุเรียนอี
อ๋อ
อ้อยว่าเออทุเรียนก้าอ้อยก็เลยลากเก้าอี้มานั่งกับป่อที่แรกอ้อยก็อยู่ไกลไกลเพราะก็ทุเรียนเขากำลังได้รับการจักจวนจากอันแม่พัดเนาะ
ครับ
แม่พัดบอกว่า มีปุ๋ยห่อเนี่ยช่วยเหลือเกษตรกรได้นักแล้วก็สามารถช่วยเหลือชาวนาชาวสวนได้เขาจะได้บุญได้กุศลอี
ฮัลโหล จื่นใจเนาะ
ก็เลย เพราะว่า เออน่ะบัดเดี๋ยวนี้น่ะมันก็เริ่มโทรมๆนะกะป้ออ้อยจะปาอันปรมาจารย์นะเปิ้นเป็นอาจารย์ที่สุดยอดของการเกษตรเลยแล้วก็มีปุ๋ยดีๆแต่อ้อยจะปาเปิ้นมาดูก่อนว่ามันเป็นอะไรอย่างเนี่ย
อ๋อ ผมมาถามตั้งเจ้าของสวนดีกว่าไอ้ตู่ครับแต่ก่อนเนี่ยไอ้ตู่มาดูแลเองก็ว่าปล่อยให้ใครดูแล
ตอนนั้นก็มีคน จ้างเขาทำครับคือมีคนรับจ้างทำครับผมคือเขาก็มาอยู่นี่แหละ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ก็คิดว่าเขาเข้าใจแต่เขาก็บอกเข้าใจ
ครับ ครับ
หมายถึงว่าอะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจในการดูแล
ใช่ครับผมคือ
อ๋อ คือเวลาเขาอู้เหมือนกับว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากว่าเขาก็จะมาดูแลอย่างอันอย่างนี้ตามที่เขาได้
แม่น ครับ ครับ
หันได้กอยมานะครับ
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นไรครับ
มันบ่ดีขึ้นไงครับผมมันบ่ดีขึ้นเลยน้องผมก็เลยบอกคือมาช่วยดูกัน ก็เลย
อืม
คือผมมาดูพอดีก็โชคดีที่ว่าปะเจ๊อ้อยเปิดแนะนำของสามเกลอเวิลด์แพลนท์
ครับ
อ่
ของบริ
อ๋อ
า
ษัทเบอร์คาดอันนี้
ค่ะ
ถือว่าเป็นโชคดีของสวน
ครับ
ที่ได้ปะผลิตภัณฑ์ที่ว่าที่ดีเพื่อมาดูแลสวน
อืม ครับ
นับจนเจอมั่นจนถึงวันนี้นะครับก็คือสวนก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
เอาละครับ
ครับ
กำลังจะอู้ว่าส่วนดีขึ้นเรื่อยๆขอทราบปัญหา
ครับ
ตอนครั้งเก่าก่อนมาก่อน
ครับ
สวนเนี่ย ทุเรียนของเรากี่ร้อยต้นก็ครับ
ทั้งหมดมัน3กะแปลงนี่360กว่าต้นครับ
ครับ
367 ต้นครับผม
โอ้ ครับ แล้วก็ มันอายุเท่าไหร่ก็ครับ
แปลงใหญ่เนี่ยอายุ7 ปีแปลงน้อยนี่ประมาณ4 ปีครับผม
มี7 ปีมี4 ปีเขาเอาที่7
ครับผม
ปีก่อนก็แล้วกันนะครับเนาะ7
ครับผม
ปีเนี่ยนะครับมีกี่ต้นก็
260ครับ
260นั่นนะ7 ปี260ต้นเนี่ยครับ ตอนที่เขามาดูแลเนี่ยที่เขาใช้เคมีใช้อินทรีย์แบบผิดวิธีเนี่ย
ครับ
แล้วต้นมันเป็นยังไงครับที่เรียกว่าเมื่อกี้น้องหญิงเกษตรบอกว่าไปถามมาแล้วบอกใบโกนมันเป็นอย่างพ่องเล่าผมฟังโดยละเอียดเหรอครับ
คือหมายถึงว่าเขาพอสภาพต้นเนี่ยต้นคือมันความสมบูรณ์จะบุมีครับ หมายถึงว่าใบนี่จะเหลือง
อืมใบเหลือง
ใบจะร่วงตลอดครับผมเจ้ามาก็ต้องมากวาดใบคือ บ่มีส่วนไหนที่ว่าเจ้ามามากวาดใบทุเรียนขวางกับบ่มี
โอ
อ๋อ้
ผมก็เลยมาแก้ไขสาเหตุเปลี่ยนนั้นไฟทอปเทอร่า
ครับ
มีหนอนเจาะ
อ๋อ
อืม
ฟิวซาเลียม
โอ้โห
โอ้โหปัญหา
คือมีทุกอย่างต้องมาปรับดินใหม่ต้องปรับค่า pH ของดินใหม่หมด
อ๋อที่นี่ดินมีปัญหาตัวเอง
ครับดินเป็นกรดครับผมแต่คนที่ทำมาเบิกไอ้หู้
อ๋อครับ อ๋อ
จนผมปรับขึ้นมาตอนนี้ก็สภาพก็ดีขึ้น
อ๋อ
ก็หลังจากใจของไคโตซานแล้วก็
ครับ
อะมิโน แต่ตอนนี้หลังจากฝนขึ้นมาเนี่ยเข้ามานี่ประมาณเดือนนึงละก็ยังบ่เจอโรคเลย
ครับ
อู้เดี๋ยวเดินพอเลยครับ
อืม ครับ
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปถ้าสมมติว่าเขาก็จะใจไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับใจไปเป็นพื้นฐานในการทำสวนนี้ต่อไปเลยเพราะตอนนี้วางแผนถึงปีหน้าแล้วครับ
ผมแค่ขอถามเคล็ดลับหน่อยนะครับ ตอนที่รู้จักสามเกลอนะ เฮาใจ WorldPlant กับ WorldPlant ไคโตซานเนี่ย จะได้ในการดูแลรักษาใจอัตราส่วนจะใดแล้วก็ พอกี่เดือนกี่วันมันถึงหันว่ามันผิดรูปผิดร่างขึ้นมา แล้วหญิงเกษตรอะใจต่างใดเล่าให้ฟังโดยละเอียดเลยครับผม
อ๋อตอนแรกคือหลังจากที่ทีมงานของเจ๊อ้อยนี่มาแนะนำเพราะตอนนั้นเขาใจถัง200 ลิตรพ่นอยู่
ครับ
ถัง2 ลิตรแต่ ก็คือใจไอ้ก็ไคโตซานเนี่ย
เวอร์แพน ครับ
ไคโตซานเนี่ยใส่3-4 ฝาอย่างเงี้ยครับผม100
ครับ
มิลลิลิตรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้ของอะมิโนนี่15 จ้อน
อืม
เนี่ยครับผสมพ่นแต่ตอนช่วงหลังมาผมมาเปลี่ยน เป็นนั้นใจถัง1,000 ลิตร
โอ้ครับ
พอมันจ้าสวนเขาไม่สวนใหญ่ว่ามันจ้าก็เลยใจ
1,000 ลิตรเห็นเลย
1,000 ลิตรแล้วก็ใจ อะมิโนนี่
ครับ
21ต่อน้ำต่อไตโคซานขวดหนึ่ง
อ๋อก็1ชุดต่อน้ำ1,000 ลิตร
แม่นครับ
แล้วกี่วันครั้งก็ครับ
7 วันครับ
7 วันครั้งและตังดินเหรอครับ
ตั้งดินก็ใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรครับผมตอนแรกเขาใส่3 กิโลต่อต้นหลังจาก3 กิโลมันฟื้นมาแล้วมันก็ดีขึ้นตอนนี้ผมก็เหลือใส่ตอนหน้าใส่เดือนละครั้ง
ครับ
ใส่เดือนละครั้งครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมใส่15 วันครั้งแต่ลดปริมาณลง
ครับ ครับ
เพราะตอนนี้เอาใจอยู่เดือนหนึ่งก็คือ60 กระสอบ
ครับ
ครับผมต่อ
ครับอันนี้ใจมาตั้งแต่ปีไหนครับ
6
เนี่ยเดี๋ยวเขาไปกินปูดูเยียวเนี่ยกะ
ก็65เราเคยไปปุ่นน่ะตั้งแต่6เนี่ย 65ครับประมาณนั้นนะ
65กับปลายปี
มิถุนามีวันลาน
ปลายปี
มิถุนายนนะครับ
มิถุนาจ้ะ
มิถุนากับไปเนาะมิถุนาก็ได้กับเรียกว่า
ปีกว่าๆ
เกือบ2 ปีเนาะปีปลายเกือบ 2 ปี
ปีกว่าเกือบ 2 ปีแล้วครับ ครับ
ปีกว่าๆเกือบ2 ปีนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยครับ พอมา2 ปีนะเราเห็นการผิดหูผิดตาของมัน
ครับ
ผิดรูปร่างเนี่ยอย่างที่มันผิด จนแบบที่เรารู้สึกภูมิใจขึ้นมาว่า เราเนี่ยค้นพบนะครับสามารถบันทึกไว้ได้ว่าเราได้เรียนรู้วิชาการปลูกทุเรียนที่เรียกกันว่าจะได้กำไรแล้ว
ครับ ครับก็ไปถึงสภาพต้นหรือว่าการแตกยอด
ครับ
ใบเนี่ยหลังจากที่ผมใจไปประมาณเดือนเกิงเนี่ยผมจะสามารถพอได้เลยว่าความสมบูรณ์ความหมายถึงว่าจะได้
เริ่มเห็นความแตกต่างจากก่อนหน้านี้
ความแตกต่าง แม่นครับผม
ที่ต้นไม่แข็งแรงแล้วใบร่วง
แย่
อ๋อ
ครับ
เดือนครึ่ง
เมื่อคือ
แล้วมันเป็น
ครับผม
ด้วยการสังเกต
แส้ ไม้กวาดค่ะ
อ๋อเป็นเส้นไม้กวาดเลยครับ
ครับผมเป็นนั่นนะเป็นนั่นฟิวซาเลียม
ใช่
ฟิซเลียม
ครับผม
ครับเอาละครับผมถามหน่อยหนึ่งตอนนี้ดีละ พอหันรู้ว่านี่คือวิชาการทางด้านการทำทุเรียนของเรา
ครับ
ที่เราทำด้วยตัวเองหลังจากจ้างเปิ้ลมาเป็นเดือนละหมื่นละหมื่นแต่กลายเป็นว่ามาจุเฮานะครับมาหลอกลวงเฮาถ้าได้เงินเอาไปแล้วก็สามารถบำรุงได้ตามที่อู้ไว้เฮาบ่ได้กำไร
ครับ
ถามก่อนหน้านั้นครับที่ยังบ่เจอผลิตภัณฑ์เนี่ย ผลผลิตทั้งหมดเนี่ย ตะกี้ผมกับน้องหญิงได้อู้ไปเบื้องต้นนะมันแต้กว่าครับว่า200 กว่าต้น300 กว่าต้นเนี่ย ได้ผลผลิตมากี่แก่นกี่หน่วยกันครับ
บ่ได้ครับผมบ่ได้เพราะว่าดอกม้ำก็ร่วง
ฮะ
คือต้นบ่มีความแข็งแรง
อ๋อ
ใบบ่สามารถที่ว่าจะนำอาหารไปเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกคือผลิตเป็นผลได้ครับผม
ก็ว่าบ่มีผลก็ว่าได้ไหมครับ
แม่นครับบ่มีผล
ที่ได้มากับประเภทแบบว่าบางงามบางงด
บ่งามครับ
ครับ
200 กว่าต้นไม่ได้ลูกเลย
ครับ
โอ้โห น่าเห็นใจมากนะ
ที่เมื่อกี้เราแซวไงว่า2ลูกได้มานึกว่า200ลูก ได้มา2ลูกก็กลายเป็นว่ามากินก็ยังบัลล้ำยังบัถูกต้องรสชาติไม่ถูกตรงตามสายพันธุ์เลยนะครับ
ครับ
เหมือนก็ได้มาเหมือนไม่ได้ซะดีกว่า
ครับ
ทำให้เจ็บใจซะเปล่าๆหลังจากนั้นครับปีนี้ที่น้องหญิงได้มาติดตามได้มาดูแลเพื่อสร้างความมั่นใจให้เกษตรกรผู้อื่นนะครับ การออกดอกเป็นยังไงครับ
ปีนี้ออกดอกดีครับออกดอกแทบทุกต้นเลยโดยเขาไม่ได้ใจสารนะครับเขาใจแค่ไตโคสานกับหญิงอ
ครับ
หญิงก็
ะมิโนนี่ฉีด
อะมิโนและก็หญิงเกษตร
ครับผมฉีด
สามเกลออย่างเดียวเลย
สามเกลอ WorldPlant อย่าง
แม่นครับ
ครับ
เดียว
เขาบอกเขาบ่ได้ใจสาร อย่างครับ เจ๊อ้อยเข้ามานี่ก็หันถ่ายรูปดอกนักงาม
ครับ
ถ่ายรูปกันดอกแต่ปีหน้านี่ดอกนักก็ได้แต่ต้องเอาออก
ครับ
ต้องเก็บออกแล้วครับ
เพราะเขาจะบำรุงต้น
ครับจะบำรุงเพราะใจอาหารนักผมว่านะใจอาหารนัก
อันนี้ก็ถือว่าเฮาฮู้ด้วยกันเห็นฮู้ด้วยตัวเอง
ครับ
พอดอกเยอะมันผลมันมาก็จะทำให้ผลผลิตมันจะน้อยลงทัวครับ
แม่นครับผม
แล้วก็มันจะไม่ได้ตามใจเพราะว่าเรายังบำรุงต้นมันเต็มที่เตี้ย
ครับ
ปีนี้จะเพิ่มเรียกว่าใช้สามเกลอเข้าไปเป็น2 เท่า 3 เท่าก็ว่าได้
คือจะใจให้ทีขึ้นนะครับผมจาก
อ๋อ
ช่วงตั้งแต่ออกดอกเนี่ย7 วันเนี่ยเขาอาจจะ5 วันครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เขาจะบ่ใจอย่างอื่นมาช่วย
ครับ
พอหันมาตีผ่านมาเนี่ยผลผลิตที่ว่าจะได้มาของปีเนี่ย
ครับ
ก็บ่มีอย่างอื่นเลยเขาบ่ได้ใจอย่างอื่นมาช่วยก็มีแค่ ของ WorldPlant ครับผมที่เขาใจมาครับ
ครับ ก็หมายความว่าปีนี้ก็จะปรับปรุงเรื่องใหม่
ครับ
ในการที่ความต่อเนื่องความถี่
ครับ
ของการให้สารอาหาร
ครับ
โดยใช้สามเกลอเข้าไปร่วมช่วยเอาละครับหลังจากที่บอกว่าไม่อยากให้มีดอกแต่ว่าปีนี้มีดอกแล้วติดดอกแล้วติดผลแล้วผลผลิตเป็นได้พ้องครับ
ก็ปีนี้ก็ได้มาตอนนี้ก็มี500 กว่าแกนครับผมที่ว่าสมบูรณ์เนี่ยครับผม
โอ้
จากที่ไม่มีเลยนะ
ครับผม
ครับ
แต่พอมาใช้ของเราเนี่ยสามเกลอ WorldPlant เนี่ยเกือบ2 ปีได้มาแล้วถึง500 ลูก
500 ลูก
ครับ
ถ้า500 ลูกนี่คูณกันเล่นๆลูกสักกี่กิโลครับ
ประมาณ4 โลถึง5 โลก็คือประมาณตี้ง่ายๆคือประมาณ2
โอ
ตันนะครับผม
2 ตัน
ครับผม
ขนาดกำลังขายดีเลยนะคะ
น้องหญิง
ค่ะ
แปลกมาก
แปลกมากๆ
น้องหญิงไม่เห็นด้วยตัวเองแล้วน้องหญิงรู้สึกยังไงน้องหญิงรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจ
ครับ
แทนพี่ๆเกษตรกรและรู้สึกภาคภูมิใจในสินค้าของเราและที่สำคัญนะคะยิ่งทำให้หญิงมั่นใจพร้อมที่จะเดินทางออกทั่วประเทศไปยืนยันด้วยตัวเองว่าไม่ว่าดินจะเสื่อมโทรมแค่ไหนมีความเป็นกรดมากแค่ไหนหรือการออกดอกออกผลไม่ดี
ครับ ครับ
มีปัญหาในเรื่องของโรคมากแค่ไหนหญิงพร้อมที่จะยืนยันด้วยตัวเองทั่วประเทศไปกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์
โอ้โหน้องหญิงครับพี่ตู่
ค่ะ
เขาบอกว่าเริ่มต้นถูกไหมครับใช้ทั้งเคมีทั้งอินทรีย์ ในอดีตที่ผ่านมาครับต้นทุนในการใช้เคมีใช้สารปรับปรุงอะไรต่างๆที่เป็นส่วนของที่ไม่เกี่ยวกับสามเกลอเนี่ย
ค่ะ
เราใช้ต้นทุนสูงไหมครับทุเรียน 300 กว่าต้น
สู งกว่าเยอะครับผมประมาณ2
ครับ
เท่าครับผม
2 เท่า
ครับผม
โอ้โหแล้วปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้ได้เลยใช่ไหมครับว่า
รู้ว่าน้อยลงเยอะ
น้อยลงเยอะ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพิ่มกำไร
โอ้โห นี่เข้ากับสโลแกนน้องหญิงเลยนะ
ใช่ค่ะ
ลดต้นทุนเนี่ยนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับไม่มี
ไม่มีสารตกค้างด้วย นี่เพราะว่าของเราเป็นอินทรีย์
และเพิ่มผลกำไร
เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืน
เพราะว่า คุณแม่
ค่ะ
ของพี่ตู่
ใช
ใช่ไหมครับ
่
คุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอายุแล้วเนี่ยอยู่ในสวน
ค่ะ
เวลาทำสวนการเกษตรต่างๆเนี่ยถ้าเราใช้เคมีเยอะคนมาเที่ยวก็ดีคนมาอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนี่ก็ดีอันตรายเหมือนกันถูกไหมครับพี่ตู่
ครับผม
พี่ตู่ก็ยึดเรื่องนี้เป็นหลักด้วยหรือเปล่าครับ
คือประเด็นแรกก็คือต้องดูเรื่องสุขภาพของตัวเองก่อนครับผม
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าคุณทำแต่สุขภาพคุณไม่ดีคุณจะทำไปเพื่ออะไร
อ๋อ
ผมก็ถามว่าคุณขายได้ล้าน2 ล้านแต่ว่าตัวคุณนอนป่วยอยู่โรงพยาบาล
ครับ
มันไม่มีความหมายสำหรับการทำการเกษตรครับผมคิดอย่างนั้น
อืม ครับ
คนรอบข้างรอบตัวมากินมาซื้อของเราเนี่ยไม่เรามั่นใจว่าเรา ไม่มีสารพิษตกค้างในทุเรียน อันนี้คือสิ่งที่สวนจะต้องทำเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับ
อืม
ที่ดีสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสวนครับผม
โอ้โหท่านที่เคารพครับนี่จะเรียกว่าเป็นข้อสรุปก็ยังไม่ได้เพราะยังไม่ได้ออกจากปากพี่ตู่จริงๆว่าเกษตรกรไทยที่ทำด้านสวนทุเรียนโดยเฉพาะพี่น้องทางเหนือเนี่ยนะครับทั้งผู้ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย พี่ตู่ครับอยากให้พี่ตู่ได้บอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักสุขภาพและก็ผู้ที่ต้องการลดต้นทุนและที่ต้องการเห็นสวนตัวเองนั้นสวยงามกลับมาตามที่ใจปรารถนา
ครับผม
ไอ้ตู่บอกเลยครับผม
ก็อยากจะขอบอกเขาคนที่เห็นคลิปหรืออะไร ต่างๆก็เปิดใจให้ผมสำหรับคนที่ทำสวนทุเรียนหรือทำอย่างอื่นใช้สารเคมีอะไรนะครับผมก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ของเวอร์คาร์ดไม่ต้องเยอะครับผมก็สามเกลอเวิลด์แพลนท์ทางดินก็มีหญิงเกษตร ฉีดก็คือไตรโคซานกับอะมิโนแค่นี้ก็จะมีผลดีกับสวนทุเรียนแล้วตัวเราเองก็จะมีสุขภาพที่ดีด้วยผู้ที่มาซื้อก็มีสุขภาพที่ดีด้วยครับผม
โอ้โหนั่นคือคำยืนยันครับว่าสิ่งที่เกษตรกรไทยปรารถนาก็คือสุขภาพ
ครับผม
รวยไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าสุขภาพดีด้วยรวยด้วย
ครับผม ครับ
มันมหาศาลกว่านั้น
ครับผม
นะครับ พี่อ้อยครับในฐานะที่มาเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เหมือนสุขใจเยอะๆนะครับ
ค่ะ
พี่อ้อยครับพี่อ้อยบอกหน่อยนะครับว่ามันลดต้นทุนสุขภาพดีชีวิตของท่านในการที่จะอยู่บนโลกใบนี้อย่างที่สง่างามเป็นจะได้เรียนเชิญครับ
มาตรงนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจมีความสุขนะเจ้าที่ได้มาช่วยเหลือเจ้าสวนนะเจ้า แล้วก็เจ้าสวนนะใจของเฮาแล้ว ก็มี ลดต้นทุนก็คือว่าได้เป็นสมาชิกแล้วก็ได้จ่ายสินค้าฟรีตัวนะเจ้า แล้วก็มีเงินคืนมาเห็นส่วนหนึ่งเนาะก็เห็นทุกคนก็มีความสุขนะเจ้า เพราะว่าได้ผลผลิตตีสุดยอดนะเจ้าขอบคุณเจ้า
โอ้โหนั่นคือจากหัวใจที่ปรึกษาครับบอกว่าลดต้นทุนไม่พอครับถ้าท่านเป็นโอกาสร่วมด้วยกันนะครับมันก็จะลดต้นทุนจากเงินปันผลคืนไปด้วยนี่คือสิ่งที่สวยงามสำหรับการที่เรียกกันว่าโลกนี้นะครับยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆสามเกลออยู่ในฐานะของหญิงเกษตรครับ
ค่ะ
ผู้ที่เป็นทูตทางการเกษตรที่จะติดตามผลการทำงานของสามเกลอทั่วประเทศในโอกาสต่อไป
ค่ะ ค่ะ
และแนะนำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ใช้น้องหญิงครับมีอะไรอยากจะพูดกับพี่น้องประชาชนคนเกษตรบ้างครับ
ใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของการปลูกนะคะพืชไร่พืชสวนรวมถึงสวนทุเรียนแบบนี้นะคะลองแนะนำค่ะลองเปิดใจนะคะให้กับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคู่หูมหัศจรรย์หรือว่าจะเป็นปุ๋ยหญิงเกษตร
หญิงเกษตร
ครับ
นะคะทุกอย่างนะคะปลอดภัย 100% เพราะว่าเป็นสารสกัดจากอินทรีย์นะคะไม่ว่าเกษตรกรที่ใช้สุขภาพดีไม่มีสารตกค้างบริเวณบริบทรอบๆนะคะตรงนี้มีแหล่งน้ำด้วยนะ
ครับ
พอเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปลงสู่แหล่งน้ำหรือบริเวณรอบๆเนี่ยก็ไม่มีผลไม่มีมลพิษนะคะอย่างเช่นตรงนี้สัตว์น้ำก็ไม่มีผลด้วย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ปุ๋ยของเรานะคะรับรองว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะไม่มีสารตกค้างแน่นอนนะคะอยากให้เปิดใจนะคะและใครที่ใช้สินค้าของเรานะคะสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะคะเดี๋ยวเจอกับหญิงและมิสเตอร์เกษตรนะคะทั่วประเทศแน่นอนรับรองว่าเราสองคนจะไปร่วมสร้างความมั่นใจและความรวยให้กับทุกคนค่ะ
โอ้โหนี่ครับนี่คือการยืนยันนะครับจากผู้ที่เรียกว่าเป็น brand ambassador ทูตแห่งความสุขทางการเกษตรที่จะเดินทางทั่วประเทศอยากจะบอกทุกคนครับว่าการเกษตรนั้นง่ายนิดเดียวมีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆนะครับแล้วที่สำคัญครับเมื่อผลิตภัณฑ์ดีครับผู้ใช้ก็มีความยั่งยืนเกษตรกรรมไทยเรียกว่ายั่งยืนทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคโอกาสหน้าครับเราทั้งสองนะครับจะไปติดตามทุกที่กับการเกษตรทั่วประเทศเพื่อทุกท่านนั้นมีความสุขแบบยั่งยืนรวยแบบยั่งยืนและยืนอย่างมั่นใจกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์วันนี้เราทั้ง4ครับลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
WorldPlant หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้